สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 นะ ลัคนาราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเป็นลักษณะการสุ่มดวงของคนลัคนาราศีมีนนะ ดังนั้นไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ตำหนักของแม่หมอเนี่ยจะอยู่ที่ดอยหล่อนะคะอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะ น่าจะเปิดประมาณ เดือนเมษายนได้เนาะจะมีการเปิดปิดเป็นเวลานะ สามารถที่จะเข้ามา สักการะบูชาไหว้พระได้นะคะ ถ้าตำหนักพร้อมเปิดแล้วจะแจ้งใน Facebook และ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะมาดูกันดีกว่าคนลัคนาราศีมีนในเดือนมีนาคม 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้หกดาบ หกดาบนี่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการที่จะต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปทางไกลนะ ไปแล้วคือไปนานนะคะ ไม่ใช่ไปชั่วคราวนะ ไปแบบอาจจะหลายปีเลยค่ะ 3-4 ปี 4-5 ปี 7-8 ปีก็แล้วแต่นะคะ ไปก็อาจจะไปแบบ ต่างจังหวัดต่างภาคไปจนถึงต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการอพยพโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือว่ามีปัญหารุมเร้าอยู่เนี่ย เขาบอกว่าบางปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในเวลา ที่คุณกำหนดอะค่ะ คุณอาจจะอยากให้แก้ไขได้เร็วๆ 3 เดือน 4 เดือนอาทิตย์หนึ่งให้มันจบได้ไหม แต่บางครั้งเขาบอกว่าปัญหาบางอย่างนะ จะแก้ไขได้ด้วยเวลา เวลาจะเป็นผู้ทำให้ปัญหานั้นอะค่อยๆคลี่คลายเอง เขาบอกว่าให้คุณไปพักผ่อน ถ้าคุณรู้สึกเครียด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเป็นกังวลนะ รู้สึกเหนื่อยล้าจากสภาวะแวดล้อมที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวก็ดี ปัญหาในองค์กรก็ดีนะ คุณลองไปเที่ยวพักผ่อนบ้างนะคะ ไม่ต้องไปเครียดกับมันค่ะ เพราะเขาบอกว่าถ้าคุณพยายามที่จะโดดเข้าไปแก้ปัญหาในเวลานี้มันก็คงไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรมันได้ เพราะเวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถคลี่คลายปัญหาในจุดนี้ได้ อ่ะ 9ไม้เท้า แม่บอกว่าที่คุณอยู่ในจุดนี้มันดูจะไม่มีความสุขเนาะ ดูจะแบบ ต้องระแวดระวังตลอดเวลานะคะ อาจจะมีคนจะลอบแทงข้างหลังก็ดีมีคนอิจฉาหมั่นไส้ก็ดีมีคนจะใส่ร้ายใส่ความก็ดี หรือในอยู่ในจุดนี้จุดที่มันรู้สึกว่าใกล้จะถึงทางตันน่ะมันจะไปต่อไม่ได้แล้วหรือไม่แน่ใจว่ากิจการมันจะอยู่รอดหรือเปล่าธุรกิจจะไปได้ไหมบริษัทจะล้มละลายหรือเปล่าเขาจะปลดพนักงานออกไหมคุณจะเป็นคนที่โดนปลดออกไหมหรืออาจจะกำลังโดนลุมสกรรมอยู่ จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่อย่างไม่มีความสุขก็เป็นได้เนาะ มิน่าล่ะคุณถึงได้รู้สึกว่าอยากจะไปจากจุดนี้10ไม้เท้าดูสิงานเหนื่อยเหนื่อยเนาะ เป็น เขาเรียกว่าไงเสาหลักของครอบครัวเนาะ จริงๆแม่หมอว่าคงไม่ได้เพิ่งจะเหนื่อยในปีนี้หรือเดือนนี้หรอกค่ะมันคงเป็นมาเกือบจะค่อนชีวิตแล้วแหละมั้ง แต่ชีวิตของคุณมันเหมือนกับเป็นผู้แบกรับภาระอยู่บนบ่าแต่เพียงผู้เดียวแต่บางครั้งเนี่ยไพ่เหมือนจะบอกคุณว่าเอ้ย คุณดูคนที่คุณแบกรับสิ ไม้เท้า10ไม้เนี่ย มันแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะแต่ละไม้อะดูสิ มันออกชูช่อออกใบพร้อมที่จะเจริญเติบโตเป็นต้นแล้วนะคะคุณไม่จำเป็นต้องแบกเขาแล้ว คือเขาเป็นผู้เจริญวัยแล้วสามารถที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้วนะคะบางทีคุณก็อาจจะต้องปลดปล่อยเขาเหล่านั้นบ้างนะคะ คือเขาเรียกว่าแบกเกินความจำเป็นนะคะ แบก อะไรที่มันเป็นภาระหนักเกินไปน่ะให้ไม้เท้าอื่นๆเขาแบ่งภาระกันทำบ้างถ้าเป็นคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารเครือญาติ เขาทำมาหากินได้แหละต่อให้ไม่มีคุณอยู่วันเนี้ยเขาก็ยังอยู่ได้แหละไม่ใช่ว่าพอคุณไม่อยู่แล้วเขาจะไปกับคุณมันก็ไม่ใช่นะ ส่วนในองค์กรเนี่ยคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าไงอ่ะ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการนะคุณต้อง แบ่งเบาภาระให้ลูกน้อง บ้างนะคะบ้างนะคะอย่าแบกไว้แต่เพียงผู้เดียวหรือถ้ากรณีที่คุณโดนอัดงานอ่ะอัดงานเยอะๆอ่ะเขาอาจจะมองว่าคุณเก่ง คุณสามารถเขาก็เลยโยนงานมาให้คุณเต็มไปหมดเลยอันไหนถ้าปฏิเสธได้ก็หัดที่จะปฏิเสธบ้างนะคะ เขาเรียกว่าบางครั้งคุณต้องแสดงความอ่อนแอน่ะ ให้คนรอบข้าง ให้คนอื่นเขาเห็นบ้างนะคะ เขาจะได้ รู้สึกว่าเอ้ยไม่ควรที่จะใช้งานคุณหนักเกินไปไม่ควรที่จะให้คุณแบกรับภาระ อะไรมากมายเกินไปบางทีคุณก็ต้องพูด บางทีคุณก็ต้องแสดงออกบ้างนะคะ นะ แต่แม่หมอมองว่า บางจุดบางคนนะถ้าตามหน้าไพ่เหมือนกับสภาวะที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย เข้าใจว่าสภาวะการเงินคุณอาจจะแบกรับหนักหน่วงแล้วคุณรู้สึกว่าจุดๆนี้มันอาจจะอยู่ไม่ได้ คุณอาจจะมองว่าเอ้ยถ้าเราไปทำงานที่ต่างแดนมันจะดีกว่าไหมคุณก็เลยคิดว่าอยากจะอพยพถิ่นฐานไปสมัครงานที่อื่นที่ต่างถิ่นแดนไกลเผื่อว่าคุณจะสามารถแบกรับภาระตรงนี้ได้ แต่แม่หมอก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย ตราบใดที่คุณยัง10ไม้เท้าอยู่อย่างเงี้ยต่อให้คุณไปต่างถิ่นต่างแดนคุณก็ยังคงเป็น10ไม้เท้าค่ะ นอกเสียจากว่าคุณจะวางไม้เท้า ลงบ้าง นะคะ เข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีเหตุผล มีความจำเป็นของตนเอง แต่คุณลองมองย้อนกลับไปว่า ไม่ได้แช่งอะนะ ภัยพิบัติก็เยอะเชื้อไวรัสก็แยะเกิดคุณ ไม่สามารถที่จะดูแล10ไม้เท้านี้ได้แม่หมอถามเลยว่า10ไม้เท้าเนี่ยเขา จะตามคุณไปในทุกที่ไหม อ่ะพูดง่ายๆนะก็ไม่เนาะเขาก็เจริญเติบโตได้เช่นเดียวกันนะคะ บางทีคุณก็ต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวคุณเองบ้างนะคะ10ดาบเลยเหรอ อุ้ย อ๋อเขาบอกว่าบางทีจุดที่คุณอยู่มันอาจจะไม่ปลอดภัยกับชีวิตของคุณนะบางทีมันเหมือนกับมีคนจ้องประทุษร้ายคุณถ้ามันมีคนถึงขั้นจะประทุษร้ายคุณน่ะ1แจ้งความเอาไว้นะคะ2มีกล้องวงจรปิดติดตัวถ้าคุณขับขี่ยวดยานพาหนะเช็ค รถให้มันปลอดภัยทุกครั้งนะคะแล้วอย่าพยายามที่จะไปมีเรื่องกับใคร โดยหน้าไพ่มันไม่ได้เหมาะที่คุณจะไปต่อกรกับเขานะคะ บางทีสิ่งที่คุณต่อกรอยู่นะเขาอาจจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะคะมีอำนาจอยู่ดังนั้นสู้คุณอยู่นิ่งเฉยจะดีกว่ามันเหมือนนะ9ไม้เท้ากับ10ดาบมันเหมือนคุณไม่ปลอดภัยเนาะในจากจุดที่คุณอยู่ถ้าหากว่ามันไม่ปลอดภัยจริงๆแม่หมอก็แนะนำให้คุณโยกย้ายนะคะเราอย่าไปอยู่ในที่ที่ มันอยู่แล้วใจสั่นตลอดเวลาขาสั่นตลอดเวลานะบนโลกใบนี้มีที่ให้อยู่เยอะแยะเลย ค่ะถ้าพร้อมที่จะโยกย้ายก็ไปเถิดหรือบางคนกิจการอาจจะรู้สึกว่ามันไปไม่ไหวแล้วจริงๆอาจจะมีเกณฑ์ที่จะปิดตัวกิจการ ในเดือนนี้ นะคะอาจจะเป็นงานกงสีงานอะไรก็แล้วแต่แต่แม่หมอแนะนำว่าคุณควรจะ ผันตัวเองนะเข้าสู่โลกโซเชียลนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ ตั้งกล้องไลฟ์สดอะค่ะคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งไลฟ์สดหน้ากล้องแล้วโชว์สวยตลอดเวลาหรอกค่ะคุณทำกิจการอะไรคุณก็ตั้งกล้องให้เขาเห็นนะคะคุณทำอะไรให้เขาเห็นทำไปเลยขายหมูทอดก็ ขายของคุณตามปกติอะค่ะแต่ตั้งกล้องออกไปเสมือนว่ากล้องนั่นนะคือหน้าร้านของคุณนะคะที่คนทั่วโลกเนี่ยเขาจะเห็นได้นั่นอาจจะเพิ่มยอดขาย เพิ่มชื่อเสียงให้กับตัวคุณได้บวกกับคนที่เขาให้ของขวัญก็ดีหัวใจก็ดีดอกกุหลาบก็ดีเรือสำราญก็ดีนั่นคือเงินที่คุณจะได้ทั้งนั้นนะคะบางคนไลฟ์สดสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้แบบสบายๆเลยก็มีนะลองดูนะคะ เพราะดูกิจการงานของคุณค่อนข้างจะหนักหน่วง แม้แต่ในที่ทำงานก็ค่อนข้างจะอยู่ยากอะค่ะ แม่หมอว่านะ บางกิจการอย่างบอกปีนี้เศรษฐกิจมันจะไม่ดีมากๆเลยอะอาจจะมีกิจการที่ล้มละลาย หรือว่ากิจการที่ปิดกิจการไป หรือมีคนที่ต้องถูก lay off อะค่ะ ถูกออก ถูกปลดเยอะนะคะ เยอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคุณ คุณก็รีบตั้งหลักตัวเองเลยนะคะThe Wheel of Fortune นะคะแน่นอนที่สุดคุณจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานเลยค่ะ Knight of Cup King of Pentacles โอ้ว้าวในความเขาบอกว่าในความโชคร้ายมักจะมีความโชคดีเสมอ ในความมีวิกฤต ในความวิกฤตมันมักจะมีโอกาสเข้ามาเสมอนะ นี่โหไพ่โคตรดีเลยอะต่อจากเนี้ย ส่วนหนึ่งนะแม่หมอมองว่าการที่คุณโยกย้ายถิ่นฐานครั้งเนี้ย มันอาจจะเป็นการจบภาระ จบวิบากกรรมของคุณก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปคิดฆ่าตัวตายนะคะเพราะดูหน้าไพ่ของคุณแล้วมันดูอึมครึมมาตลอดเลยอะ มันเหมือนกับเป็นจุดพีคในชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณจะทนไม่ไหวแล้ว บางทีตายตายเสียยังจะดีกว่าไหม แต่มันเป็นความคิดที่ไม่ดีค่ะ คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติภพไม่ได้ง่ายๆ แม่หมอแค่จะบอกคุณว่า เอ้ย นับจากเดือนเนี้ย เดือนมีนาคมอะคุณดูหน้าไพ่สินะ The Wheel of Fortune Knight of Cups King of Pentacles The Sun น่ะหนึ่งละคุณมีเกณฑ์จะได้ขายอสังหา บางทีคุณอาจจะเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งก่อนแล้ว แต่ติดหนี้ติดสินเพราะธุรกิจผิดพลาดไป ทำให้เป็นหนี้เป็นสินพัวพันมาหลายปี แต่ถ้าคุณขายอสังหาได้สักก้อนหนึ่งคุณก็ปลดหนี้ปะ แน่นอนที่สุดว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้ ปลดหนี้นะ จากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ หรือในเรื่องของมรดกทรัพย์สินคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดกทรัพย์สินจากก่อนหน้านั้นอันมันอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงกันในเรื่องของมรดกทรัพย์สิน แต่คุณที่สุดก็จะได้มาปัญหาในเรื่องของมรดกทรัพย์สินในครอบครัวจะจบลง เดือนนี้เป็นเดือนที่อย่างที่แม่หมอบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจนะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหา ธุรกิจ Import Export ธุรกิจส่วนตัวก็ดี เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนบูมของคุณนะคะ เดือนที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำธุรกิจของคุณ แต่มันเป็นธุรกิจที่คุณต้อง active เอง ต้องออกเดินทางเอง ต้องแบบ โปรโมทเอง ต้องทำเองอะค่ะ แล้วคุณจะได้มานะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงเด่นดังจากธุรกิจที่คุณทำ มีเกณฑ์อาจจะได้ซื้อได้ขายบ้าน คฤหาสน์หลังหรูหลังงามที่ดินราคาแปลนใหญ่ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นนายหน้าขายที่ดินแม่บอกว่าคุณอาจจะขายที่ดินในราคา100 ล้านพันล้านได้ทำให้คุณมีเงินก้อนตรงนี้มาได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ สมหวังในเรื่องของความรักนะคะจากคู่ครองของคุณที่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีประเด็น ปัญหาหรือว่าเพิ่งจบกับคู่คนเก่าก็ดีแต่ในเดือนนี้ถ้าคุณจบคนเก่าคุณก็ได้เจอคนใหม่นะคะมันจะมีความรักเข้ามามีชายหนุ่มรูปงามหรือมีสาวสวยรูปงามเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดังนะมียศศักดิ์มีฐานะที่ดีมีกิจการค้าที่มั่นคงมีความมั่งคั่งร่ำรวยแหละค่ะ คนคนนี้อาจจะมาพลิกชะตาชีวิตของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งและอาจจะพาคุณไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะพูดง่ายๆแม่หมอว่าเด่นในเรื่องของธุรกิจการเงินการงานนะคะสองก็คือเด่นในเรื่องของคู่ครองความรักที่จะมาพลิกชีวิตของคุณครั้งสำคัญนะคะจากที่กำลังจะตายไม่ตายแหละนะเฮ้ยพลิกกลับเป็นเศรษฐีได้เลยอ่ะคนเรานี่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะ ยากจนวันนี้อาจจะเป็นเศรษฐีวันพรุ่งนี้เศรษฐีวันนี้อาจจะเป็นยากจนในวันพรุ่งนี้มันอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดแต่สำหรับคุณมันกำลังจะพลิกไปสู่ความมั่งมีความมั่งคั่งนะคะ ธุรกิจใดๆถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติลุยเลยนะคะคุณมีเกณฑ์จะสมหวังแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนจากเงินที่คุณลงทุนเงินที่คุณรอคอยมันจะเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านั้นแล้วรู้สึกว่ารอคอยมานานนานนะมันไม่ได้สักทีนะในเดือนนี้แหละค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาถ้าคุณติดต่องานกับ คนที่มียศศักดิ์สูงนะไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือคนต่างประเทศก็ตามธุรกิจของคุณแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นระดับพันล้านขึ้นไปก็ได้นะคะคุณจะสุขสมหวังนะ ใครที่ทำอาชีพรัฐราชการ คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ยศศักดิ์เพิ่มนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับแวดวงสายการบันเทิงดารานักร้องนักแสดงคุณก็มีเกณฑ์ที่จะโกอินเตอร์มีชื่อเสียงโด่งดัง ใครที่เป็นยูทูบเบอร์ แม่หมอว่า เดือนนี้คุณจะดังคุณจะปังนะคะเพราะไพ่มันมาบอกว่าคุณจะดังคุณจะปังยังไงก็คือจะต้องดังและปังไม่ปังจากตัวคุณเองก็ปังจากคู่ครองแหละค่ะ แต่อย่างที่บอกอยู่อย่างหนึ่งนะว่า เวลาคนเราดังมากๆหรืออยู่ดีดังดังขึ้นมาเนี่ยมันมักจะมีคนคิดไม่ดีหรือประสงค์ไม่ดีกับเรานะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจคนเหล่านั้นไม่ต้องไปให้ค่าคนที่ขี้อิจฉาคุณนะคนที่ไม่ประสงค์ดีกับคุณนะคะเราแค่ สวดมนต์ไหว้พระอยู่ในศีลในธรรมและอยู่ห่างไกลจากคนเหล่านี้คุณก็จะปลอดภัยได้นะ หุยหกไม้เท้าเห็นไหมเขาบอกว่า เนี่ยถ้าคุณจะไปสอบบรรจุหรือจะไปที่ไหนไปเลยค่ะลุยไปเลยรับรองว่าปีนี้ ประสบความสำเร็จสุขสมดังใจหวังแน่ๆและแม่หมอก็จะบอกว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยความมีชื่อเสียงของคุณ ที่จะเกิดในเดือนนี้ มันจะยิงยาวไปทั้งชีวิตแล้วนะ คือมันจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเกิดแค่ปีเดียวแล้วก็ เราก็ต้องมาเลิกต้องมาจบต้องกลับมาวนปัญหาซ้ำๆอีกไหมไม่นะคะไม่ หกไม้เท้ามาคือมันเป็นอะไรที่ยิงยาวแล้วล่ะค่ะและที่สำคัญความสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากความเพียรพยายามของคุณมานานแล้วด้วย คุณไม่ได้เพิ่งจะเริ่มลงทุนหรือเพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักตัวหนึ่งแต่คุณทำมานานแล้วแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้นไม้มันออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวนะคะผลสวยลูกดกเต็มต้นนะลูกใหญ่สวยงามหวานเจี๊ยบเลยนะคะ <laughs> คู่ของคุณคนนี้ที่คุณจะได้เจอหรือจะได้สุขสมหวังในเดือนนี้เนี่ยเป็นคู่รักในอดีตชาตินะคะที่เวียนกันมาทุกชาติทุกภพนะคะในท้ายที่สุดเขาจะเวียนกลับเข้ามาหาคุณหรือแม้แต่คนที่เคยมีประเด็นในความสัมพันธ์ทะเลาะกันไปก็ดีบล็อกกันไปก็ดีมีปัญหากันไปก็ดีในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์กลับเข้ามาคืนดีกันนะคะรักอาจจะสุขสมหวังกลับมาเป็นหวานชื่นกลับมาเป็นความเข้าใจกันได้นะ ผู้ The Justice มีเกณฑ์ได้จดทะเบียนได้จดทะเบียน <laughs> ได้จดทะเบียนนะคะ คุณมีเกณฑ์อย่างที่บอกอ่ะอาจจะได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ก็ได้เจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของสินค้าตัวหนึ่งอะไรที่มันเป็นแบรนด์เนมของคุณนะคะที่มันจะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณได้ ใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องของคดีความ ในเดือนนี้คุณจะชนะคดีความสายโลดเลยค่ะไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็อาจจะได้เงินชดเชยมาด้วยนะคะเอาเป็นว่า เฮ้ยวิบากกรรมหนักหน่วงของคุณอ่ะ มันเป็นเดือนแห่งการสิ้นสุดมากกว่านะ สิ้นสุดความเหน็ดเหนื่อยสิ้นสุดความเหนื่อยล้าสิ้นสุดความที่คุณจะอยู่แบบไม่ปลอดภัยเหมือนที่ผ่านมาอยู่แบบขาสั่นๆน่ะในเดือนนี้อยู่แบบขามั่นคงมากนะคะและที่สำคัญคุณมีเกณฑ์จะได้รับการอุปถัมภ์หรือได้รับการช่วยเหลือจากคนที่มียศศักดิ์สูงก็ได้นะคะ เนี่ยถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์คุณก็จะเป็นยูทูบเบอร์ที่เด่นดังนะขายของอะไรเนี่ยเกี่ยวกับ Import Export เนี่ยดีมากเลยคุณจะขายเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่เพชร ทองของประดับที่มันมีมูลค่าของ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันเรืองแสงทำเกี่ยวกับอสังหาบ้านเช่า ทำเกี่ยวกับที่ดินทำเกี่ยวกับพวกอิฐหินดินทรายปูนสิ่งก่อสร้าง พวก ธุรกิจ ซื้อมาขายไปได้หมดนะคะล้วนแล้วแต่ถูกโฉลกกับคุณและมันจะนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับคุณหรือว่าของอาร์ตอาร์ตติดติดของสวยของงามก็ได้นะคะ อ่ะ King of Swords แน่นอนที่สุดอุ้ยปิดท้ายด้วยสี่ไม้เท้าเลยสุดยอด คุณจะได้คนที่ทำงานนะ คุณจะได้ขยับขั้นสู่ตำแหน่งสูงๆเลยค่ะ อาจจะเป็นตำแหน่งอธิบดีกรม อาจจะเป็นนายพล อาจจะเป็น รัฐมนตรีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ก็แล้วแต่นะ คุณจะได้สุขสมหวัง แต่ที่แน่ๆนะแม่หมอเห็นการแต่งงานนะคะ <laughs> การจดทะเบียนสมรสการแต่งงานเป็นครอบครัวกับคนมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ รักก็แบบชิลๆเลย เป็นรัก Knight of Cup อะรักแบบนุ่มละมุน รักแบบเข้าใจค่อยๆเป็น ค่อยๆไป นะคะ เอาเป็นว่าโอ้ต้องร้องว้าวเลยค่ะสำหรับ คนลัคนาราศีมีนนะในเดือนมีนาคมนี้ เตรียมพร้อมรับกับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสมหวังในชีวิตคู่ รวมถึงสุขภาพไม่ต้องห่วงนะคะ แข็งแรง อดีตแข็งแรงหรือเปล่าไม่รู้เดือนนี้แข็งแรงแล้วมันก็จะแข็งแรงฟื้นฟูสุขภาพไปได้เรื่อยๆนะคะระวังอย่างเดียวโรคร้อนใน <laughs> กินน้ำเยอะๆ แล้วก็ ระวังอีกอย่างหนึ่งคือ อารมณ์ของคุณนะคะอย่ามุทะลุจนเกินไปอ้ออีกอย่างหนึ่งคู่ของคุณเนี่ยเป็นคน อีโก้จัดนะขี้หึงขี้หวงขี้จุกขี้จิกนะคะ แต่คุณคงจะโอเค happy เลยค่ะเพราะเขามั่งคั่งร่ำรวยดูแลคุณรักคุณดีเลยนะ โอเคนะคะ ก็สุขสมหวังตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ